ถึงคนขยันตั้งใจบำเพ็ญภาวนาแล้วไม่ได้อ่างร้อนหนา,าวเช้านักสายนักบายนักยังไม่ถึงเวลาจะคิดไปเรื่องอย่างจะพวกเรามาโพวนาเนี่ยะบางทีก็เออพันยังไม่ได้ถึงหกโมงว่างอะไรบางไม่ต้องคิด ตัง้งจิตตั้งใจแล้วลึกพุโทโธตลอดเวลาตั้งใจพอได้อานิสงส์มากถ้าหากพวกเรามีสติเลือกรู้ตัวอยู่ตลอดเวลานั่นแนหะพวกเราได้กำลังจิตได้กำลังใจงเรียกว,ว่าไม่ขาดทุนเกิดมาได้สั่งสมบุญ บุญเรามีให้อินทรีย์แก,ก่ก้าศรัทธาที่ยังไม่เกิดเชื่อได้เกิดขึ้นศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสธรรมดาคนเราไม่ค่อยจะเชื่อบาปเชื่อบุญเชื่ออะไรไม่ค่อยเชื่อยังไปโน่นหาว่าบาปไม่มีบุญไม่มีไปตามกิเลสจหมด แต่จริงๆแล้วผู้ที่มีนิสัยอุปนิสัยใจท่านโหมีความกรารบหนักแน่นในคุณพุทธเจา้าพระธรรมพระสงฆ์ตั้งใจกลัวบาปทำสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลเต็มที่อย่างทานก็ตั้งใจเีลนก็รักษาภาวนาไม่มีคำว่าเออรอตัวนั้นก่อนรอตนนี้ก่อน เด็กๆเล็กๆก,ก,ก็รีบเร่งทำบุญทำกุศลคนเราถ้าขาดมูลขาดกุศลแล้วก็เห็นเห็นกันโอ้ยเป็นทุกข์มากมบางคนถึงขนาดว่าก็คิดสั้นฆ่าตัวตายบ้างอะไรบ้างน,นี่เรียกว่ามันเป็นอกุศลจิตคิด ทำลายทำลายเวียดเวีนตนก็ฆ่า<ม>ก็มีสมัยไหนก็มีแต่นั้นแหละที่ว่ามาฆ่าตัวเองมันเป็นกรรมอันนี้กรรมจริงๆที่เคยฆ่าตนเองมาไม่รู้กี่ภพก,กี่ชาติเดี๋ยวก็จะมาฆ่ากันอีกอยู่นั้นแหละ,อะพอาภพนี้เีกเอาฆ่าเีกแล้วก็ฆ่ากันอีกฆ่าตัวเองอยู่นั่นแหละเพราะมันเป็นกรรมกรรมที่เราก็ทําอะไรไว ถ้าดีก็ได้รับอานิสงส์ดีถ้ากรรมชั่วก็รับผลกรรมชั่วนั้นๆไม่มีพ้นไปได้ได้รับจริงๆอย่างที่ท่านทั้งหลายได้มาปฏิบัตินี่นี่แหละบุญได้มานิสยัยมีนิสยัยอุปนินสยัยได้มาสั่งสมบุญบรารมีอินทรีย์แก่ได้ศรัทธาก็แรงกล้าวิริยะความภาคความเพียรมีสติดีเนี่ย ระลึกรู้ตัวอยู่ตลอดไม่เผลอไม่ประมาทไม่การสติจะตั้งใจเดินยโยกมนั่งสมาธิภาวนาแผ่เมตตาจิตก็ตั้งมัน่นส่วนมากถ้ามีความภาคความเขียนแล้วโอ้ได้บริบูรณ์เลยมีปัญญาอะไรต่นี้จิตตั้งมั่นแล้วก็มีปัญญารอบรู้ในกองสังขารพิเารณาธาตุชาคันรูแล้วแต่ไม่เถียงไม่ชีรัง<ม>ย่างจืนปลาปูน ที่เราเห็นเห็นกันนี่เนเออทรงอยู่สุดเสื่อมโทรมอยู่ได้ไม่กี่วันา้าก็ไปก็ไปออแก่ชราอายุที่อยู่ได้ถึงขนาดเจ็ 10, ดสิบแปดสิบนี่ถือว่าโอ้กำไรมหาศาลด้วยอานิสงส์แห่งการบำเพ็ญคุณงามความดีสั่งสมบุญพาะมีเลยได้รับอานิสงส์มาก อันนี้ถ้าเราไม่ได้ทําบุญไว้อนี่ว่าทําการดําเบียดเบียนสัตว์มากฆ่าสัตว์มากอายุสั้นพลันตายบางคนอายุแค่ 14, 14, 15, 16, สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดต่างไปแล้วโอ้โอนม่มากมายแลย้วแต่นี่อายุเพราะไม่ได้ทําบุญกุศลเบียดเบียนสัตว์ฆ่าสัตว์รักษพืชผิดในการมมากๆอายุสั้นพลันตาย แต่ถ้าพวกเราท่านทั้งหลายเล่งมาทำบุญทำกุศลสั่งสมบุญบาร,รมีนี่เรียกว่าสั่งสมบุญบาร,รมีให้จิตของเราได้รับความสงบเยือกเย็นเป็นสมาธิอันนี้แต่เรียกว่าเพิ่มพูนให้บุญที่ยังไม่เกิดไม่มีก็ให้เกิดให้มีจิตใจที่เคย เห็นผิดคิดชั่วไม่มีแลยแต่นี่เป็นสัมมาทิฏฐิขึ้นมาะเชื่อบาปเชื่อบุญเชื่อว่าเราทำอะไรก็ได้รับแน่นอนรับผลกรรมแน่นอนได้ส้ำคุณทำบาปหรือว่าทำดีทำชั่วทุกอย่างไม่มีใครหนีพ้นทุกท่านทุกคนต้องได้รับกรรมนั้นๆแน่นอน นี่เรียกว่าผู้ที่มาบำเพนเห็นชัดเจนไม่รู้ตนเองนี่เป็นปัจจตังเวทิตะปูวิญญูหิปินบูทนทั้งหลายถ้ามาบำเพ็นทําความภาคความเพียรเดินจโยมนั่งสมาธิภาวนาแพ่มเมตตาทุกวันทุกวันแล้วจะให้เกิดจะให้มีให้มีสติให้มีสมาธิปัญญาเป็นผู้รู้ ยิ่งเห็นจริงในสัจธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเรียกว่ารู้เรื่องความไม่เที่ยงในธาตุในขันนี่แหละไม่จิรังยั่งยืนเกิดเกิดแก่แก่เจ็บเจ็บตายายเกิดมาแล้วก็แปรพรวนไปมีใครบางที่ไม่เป็นอย่างนี้ไม่มีแก่ก็แก่เจ็บก็เจ็บให้เห็นกันไม่มีอะไรมาปิดกั้นไว้เต็มไปทั่วโลกธาตุไปที่ไหนเหมือนกันหมดเคยไปเห็น อย่างเมืองที่เขาปียาดีๆอะไรดีๆเขารักษากันแบบไรเหมือนกันก็ต้องมีอย่างนั้นเหมือนกันตายก็ตายไม่ไปเห็นที่ไป่นไปประเทศไ,ไหนๆก็ตายอย่างเดียวกันตายเต็มแต่ว่าถ้าไปประเทศอินเดียจะเห็นพวกที่มานั่งป่วยเจ็บรอตายนะี่ยเต็มอยู่ตรงข้างๆแม่น้ำขาขงคาเนะี่ยมากที่สุดล่ะ หรือว่ามาทั่วแหละพวกที่นับถือศาสนาไอ้นั่นศาสนานั่นเรียกว่าเป็นศาสนาไม่ใช่พุทธเป็นศาสนาอีกไอ้นั่นเป็นอีกอย่างหนึ่งก็มีความเห็นผิดว่าเออถ้าไร้โยนลงแม่น้ำคงคาจะได้ไปสวค์นิพานอย่างนั้นนหะเขาก็เลยมารอเอาคนที่นั่นมารออยู่นะพวกศาสนาพรามฮินดูอะไรไม่รู้ล่ะ คงเป็นอย่างนั้นน่ะกลางฮินดูพิธีก็คือเผาเผาเผาแลวโยนแม่น้ํำไฟไม่ค่อยมันไม่มีไฟมากคนจนก็ต้องทําพิธีนิดเดียวฟืนดุนเดียวเอาเผาเผาเผาทำพิธีเอ,อ,อก,กันไปโยนน้ําตุ้มไปเป็นอาหารสัตว์อาหารปูอาหารกุ้งอาหารปลาไปเออน่านาหนที่เห็นนะ วันหนึ่งไม่รู้กี่หมื่นกี่พันศพละร้อยศพร้อยกี่ร้อยศพยศอยู่นันห่ะเพราะคนมากก็ตายมากเกิดแก่เจ็บตายนี่ไม่มีว่าไม่เห็นเห็นไปวันไหนเห็นวันนั้นะไปดูได้เลยศัจรธรรมนี่เป็นเมืองที่เรียกว่าเข้าใจในเรื่องเข้าใจว่าอยู่ในแม่น้ำแล้วจะได้ไปไม่ต้องตกนรก โยโนโนเป็นั้นแล้ะทำพิธีงั้นแล้วได้ไปสุขติว่างไงนะความเห็นผิดอย่างนั้นแต่ว่าทางพุทธศาสนาสอนให้พวกเราตั้งใจกระทำบำเพ็ญความดีรักษาศีลให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ดีตั้งใจบำเพ็ญภาวนา ให้มีปัญญารอบรู้ในกองสังขารพิจารณากายสติเป็น,ปนไปในกายเห็นชัดเจนเออได้ไม่ใช่ไม่เที่ยงไม่เป็นตนเป็นตัวเป็นเขาเป็นเราอันนี้จังทุกขงเป็นก้อนทุกกองทุกพิจารณาเห็นจะไม่ได้มียึดมั่นถือมั่นไม่มาอุประานยึดกันถือกันแต่เบื่อนี้เราไม่ได้อยู่ด้วยกันนี่ก็ ไม่ได้พูดกันพูดอะไรนิดหน่อยก็โกรธกันว่ามีการคล้ายๆว่าใช้สิ่งที่พุทธเจ้าห้ามเอะไรที่ห้ามห้ามไม่ให้ไปว่าร้ายกล่าวร้ายพวกเรายังเอามาใช้อยู่ไม่ได้ว่าร้ายใครใจก็เป็นสุขถ้าว่าว่ากันอยู่กันก็เป็นทุกข์นะ ถ้าไปว่าลายกล่าวลายทำลายกันเบียดเบียนกันก็เป็นทุกข์ท่านทั้งหลายต้องการความสุขไม่ต้องการว่าลายก็สบายใจสำรวมระวังบาปไม่ให้บาปเกิดขึ้นทางกายวาจาใจไปที่ไหนเป็นที่รักที่ชอบใจคืออจะไปเบียดเบียนกันนั่นแหละรวมสรุปไปเบียดเบียน,ยนทำไมแผ่เมตตากันสบายใจไม่ต้องเบียดเบียนใครสบายใจที่สุด เป็นมนุษย์ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ละทั้งสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่หมูหมาเป็ดไก่สัตว์น้ำสัตว์ปกเราเพียรพยายามไม่ไปเบียดเบียนตั้งใจทำความเพียรเพียรเดินจยมคกรมนั่งสมาธิเมตตาภาวนาแผ่ไปให้ใจของเราสงบไม่ให้มันฟนุ้งซ่านหรือรีฟุ้งอ่ะบุงไปแต่งไปคิดโน่นคิดนี่คิดดีใจเสียใจคิดโลภจะได้โน่นนี่ ถ้าจะเอาจริงเอาจังแล้วเนยะเอาจริงเลยนะไม่ต้องไปห่วงที่ไรที่นาที่สวนมีเท่าไหร่ทำทานแจกอย่างพุทธเจ้าตอนเบ็ดฉันดอนนะทานหมดทั้งลูกทั้งเพียทานหมดขนาดนั้นนะ่ะเวสสันดอนทานจริงๆนั่นแหละได้ผลถูกนะไอ้นี่ถโถหัวไวงองไม่ได้เป็นผนถูกแนะน่นอนวนเวียนเวียนว่ายอยู่นะั่นแะหละอเดี๋ยวก็ไป ที่ดินกูของกูเป็นของอะไรกูไม่ใช่สภาวะแต่ก่อนเราก็อยู่ไหนก็ไม่รู้ไม่ของกูไม่ใช่กูไม่ัวกูเหมือนที่นี่เลยนะที่วัดนะแต่ก่อนก็เป็นที่ของลุงที่ลุงปู่ชอบมาวิเวกภาวนาไปไปมาก็หลายองค์แล้วมาต่อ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 ,ตอนับเป็นหลายหลายร้อยองค์ก็จนมาถึงตอนนี้ก็ไม่ใช่ชื่อที่ดินของใครทั้งนั้นแหละเป็น ส่วนรวมว่าเป็นวัดศาสนาสมบัติของศาสนาพระศาสนาเป็นสถานาที่มาบำเพ็ญภาวนาก็ถ้าไม่ภาวนาเนี่ยมันก็ไม่ถูกนะเราจะมาน,นัง่งเฉยๆมันนอนกินนอนมันกินมานอนจะมาเอาหมอนเป็นสรณะเสื้อเป็นสรณะอย่างนั้นก็ไม่ใช่พระแนละ้วพระต้องมีสรณะคือพุทโธ พระต้องมีพระธรรมคําสอนกุริจาพระสงฆ์อริยสงฆ์สาวกของพุฎิจามีสติมีสมาธิปัญญาเป็นผู้ถอดผู้ถอนกิเลสตัณหาไม่ใช่จะมาเอาแต่กิเลสหอบหาบาปกรรมก็ตกนรกนไปนรกก็คือเล่าร้อนความเล่าร้อนเป็นทุกข์ใจเป็นไฟลุกท่วมอย่างนะั้นะแต่นี่ถ้ามีเมตตาลนะ่ะ เป็นธรรมเป็นวินัยใจบริสุทธิ์สะอาดปราศจากโทษโกรธก็ไม่โกรธโลภก,ก็ไม่โลภหลงก็ไม่หลงสบายอันนี้เรียกว่าผู้มีสติสมาธิมีปัญญาพาให้ออกจากทุกข์ออกจากกองทุกข์ออกจากกองกิเลสแต่เดี๋ยวนี้เราก็ให้เข้าใจว่ามาเพื่อขาจัดขัดเกล่าเอาชนะกิเลสเอาชนะอย่าไปแพ้มันทะเลาะ อไปเลือกไปคิดร้ายว่าร้ายกาลร้ายนั่นแหละเป็นกิเลสแล้วอคิดไปเบียดเบียนเขาไปดีนินทานด่ากันเป็นกิเลสละมานี่การสํารวมเนี่ยเป็นเลิศล่ะเกิดมาไม่ใช่ว่าจะมาสั่งสมก้อนทุกกองทุกอทกองกิเลสอะไรมาเพื่อขจัดขัดเกลาเอาชนะกิเลสแก้จิตแก้ใจแก้ให้ใจของเราไม่ให้มีความโลภ โลภมันอยากได้โนดได้นี่อยากไม่มีพอไม่มีอิ่มเป็นเป็นธาตุกิเลสตัหาอยู่งันเราเพียรพยายามเอาละพยายามชำระมันออกไปจิตใจอย่าให้ไปคิดเอาถ้าเป็นเรื่องสมบัติใครก็ไม่ต้ไปต้องการไม่ไปยื้อแย่งใครไม่ต้องไปปรตนาของใครเพียรพยายามรักษากาย ก็คือไปฆ่าสัตว์เนี่ยคอต้นเกิดําคัญล่ะพูดมากเขาระเบียดเบียนกันทั้งนั้นแหะฆ่าสัตว์ตั้งแต่ไล่ไปมดดำมดแดงยุงอย่างนี้แหละพวกนี้แหละไม่ใช่ว่าฆ่ามนุษย์อย่างเดียวไม่ใช่สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ทั้งหมดนะน่ะที่มีชีวิตงดเด็ดขาดไม่มีอ้ในเรยว่างดเว้นจากการเบียดเบียนสัตว์ฆ่าสัตว์เว้นจากการลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามอีก ได้ละสามของบริสุทธิ์บริบูรณ์ือนี้วาจาที่พวกเราใช้กันอยู่นี้นะก็ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์จริงๆไม่ใช่ว่าเอาไปพูดพูดพูดซอเชียดพูดเพ้อเจ้อพูดเล้วไหลนินทาด่ากันไม่ควรเลยไม่ได้มีประโยชน์มีแต่ให้โทษเกิดความทุกข์ทีนี้เรามาชำระวาจาเรียบร้อยเป็นศีลแล้ว เราเมายาพวกของที่มันเป็นหมักเป็นดองพวกของไม่ดีไม่ดื่มไม่กินแล้วพวกสุราเมลยัยยาพิษทั้งหลายอันตรายก็ไม่เอาล่ะแอ้นี่ได้ศีบริสุทธิ์แล้วก็มาสรวมรักษาจิตของพวกเรา กี่ตะก่อนนี้มันฟุง้งมันปุง้งมันแตง่งมันคิดไปตามสัญญาอารมณ์ฟุงฟ้งปุ้งแต่งไปอยากได้มากๆโลภมากมากโกรธมากๆหลงมากๆทีนี้มา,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 มาพิจารณากายมีสติเป็นไปในกายอยางนี้แหละที่จะให้สบายสบายใจหรือใจไม่ฟุ้งซ่านแล้วไม่ฟุ้งไปตามสัญญาอารมณ์ไม่ไปตามเรื่องอดีต ที่ผ่านแล้วแล้วไปอนาคตจะไม่มาถึงไม่ฟุ้งไม่ปรุงไปอยู่ปัจจุบันพิจารณากายสติเป็นไปในกายพวกเราก็สบายใจสบายเย็นมว่าจิตเป็นสมาธิตั้งมั่นไม่วันไหวต่อโลกกระทำไม่ดีใจไม่เสียใจไม่รักไม่ชังไม่ไปอิจฉาริษยาไม่ไป เอาสิ่งที่พุทธเจ้าห้ามไปทำตามกิเลสตัวเองมีแต่ตั้งมัน่นพิจารณาพิจารณาอะไรในถาดในขันน่ะพิจารณากายมีสติเป็นไปในกายแล่วว่าดูนี่แหละดินดูน้ำดูำดลมดูไฟธาตุขันธ์ทั้งหลายที่เราอยู่กันไปวันๆน,นี่ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนจริงๆก็ไม่เที่ยงจริงๆ แปลปวนอยู่ทุกขณะลมหายใจเข้าหายใจออกเดี๋ยวถ้าหายใจไม่ไม่มีเข้าไม่ออกก็เรียกว่าแตกดับสลายตายกันไปที่เห็นเห็นนี่แน่ี่อยู่กันได้ชั่วครู่ชั่ว,ว,วคราวทั้งนั้นพออยู่แล้วเราต้องทําประโยชน์ให้แก่ตนมากๆไม่ต้องไปปล่อยวันเวลาให้ล่วงไปล่วงไปโดยไม่ได้ทําสิ่งที่เป็นประโยชน์ตน ประโยชน์ตนก็คือรักษาศีลให้ยิ่งทำสมาธิให้ยิ่งเรียว่าจิตของเราให้ตั้งมัน่นไม่วันไหวเอาให้ยิ่งเลยตั้งสมาจะให้มีสมาธิตั้งมัน่นส่วนมากไม่โอ้วันไหวทั้งวันคิดมากทั้งวันปรุงแต่งปุ้งซ่านคิดไปบ้าๆบอๆไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักพอเป็นธาตุตัณหาอันนี้เรียกว่าพวกที่ไม่มีสติ ขาดสติไม่มีสมาธิไม่มีปัญญารอบรู้ในกองสังขารคือกายวิจารณากายของเราไปพิจารณาเห็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟแปลป่วนไปอยู่ทุกขณะนี่แหละที่ว่ามันแตกดับอยู่อย่างนี้แหละนี่ให้เห็นชัดเจนว่าเ,ออเราเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ว่าจะเป็นเด็กเป็นเล็กเหมือนเดิมแล้วแก่แล้ว อายุก็หกสิบเจ็ดสิบแปดเข้าไปแล้วไม่มีใครลที่จะมาให้พวกเราได้เพลิดเพลินมัวเมาไม่มีอะไรดียิ่งๆิ่งขึ้นมีแต่สวกเสื่อมแต่สุดหมดแี่ก็สลายสลายอันนี้เป็นธรรมที่นำให้จิตใจของเราไม่เพลิดเพลินมัวเมารีบเรล่งเอาคุณงามความดี คือพยายามทำให้ศีลของเราให้ยิ่งยิ่งขึ้นรักษาสมจิตใจให้ตั้งมั่นไม่วันไหวในโลกน,นี้ที่เขาจินดีพอใจเพราะว่าเขาทะเจอทนอยากมากๆโลกโกโลภมากๆโกรธก็โกรธมากๆเอาอยู่อย่างนี้นะไม่ยอมไม่ยอมลดไม่ยอมละไม่ยอมปล่อยวางความเห็นผิดเห็นผิดอะมิจฉาทิฏฐิ บางคนก็เห็นว่าบาปไม่มีพุญไม่ม,ม,มีตายแล้วศูนย์เหมือนคิดไปนั่นแหละผิดมากๆไม่มีคําว่าศูนย์ไม่มีตายเราต้องได้มาเวียนว่าเกิดใหมอ่อีกบาปก็เห็นชัดเจนอะใครไปทําบาปทํากรรมอะไรทําลงไปเถอะโอชัดเจนอีกเหมือนกันอย่างคนดีมีอาชีพข้ามูข้ามัวข้าไปข้าไป โอ้ก็เห็นชัดเจนเหมือนกันฮะก็เป็นทุกข์หนักเข้าไปก็มีการ่าตัวเองตายกันนี่แหละได้เห็นชัดเจนว่าเป็นกลัมที่ว่าเขาได้กระทำยังใดเขาก็ได้รับผลกลัมนั้นๆแน,น่นอนอายุสั้นพลันตายไอเบียดเบลียนสัตว์มากๆเขาก็มีโรคภัยเบียดเปลียนตัวเขามากๆเป็นโรคโนโ่นโรคนี่โรคตับโรคไตล,ลำไส้ปลอด โอ้ยโ,โลกเต็มไปด้วยโลกทั้งอาการสามสองระการมีแต่โลกโลกทั้งนั้นเลยนั่นแหละที่เขาเคยเบียดเบียนสัตว์มากๆทำลายทำลาย,าลายเบียเบียนสัตว์มากก็ต้องได้รับกรรมอย่างนั้นบา,<ง>บางคนที่เคยเห็นเห็นได้มาด้วยตนเองนี่แหละเป็นคนชอบเวียดเบียนสัตว์จิกตาเห็นตานกตาสัตว์ตาอะไรจับได้จิกจิกจิกมันโอ้โทุกทรมานเลย ตัวเองต้องได้ทุกอย่างชัดเลยบ่ตตาบอดทันตายในปัจจุบันอยู่ๆก็บอดไปเลยทั้งสองข้างน่ะอันนี้แหละเห็นกรรมในปัจจุบันชาตินี้ไม่ต้องรอว่าเออชาติหน้าไปยังไงยังไงนี่ที่ทํากรรมของเขาหนักยังไงแล้วคนที่เคยไปทําไปทําแบบหนักๆเหมือนกันนะ่ะจับมัด เป็นสัตว์อะไรแล้วแต่เป็นหมูเป็นหมาเป็นอะไรจับโยนลงในน้ำบ้างตัวเองอยู่ๆก็เกิดเป็นบ้าเป็นใบหูหนวกหูหนักไม่รู้เลย,ย,ยอนี่โอ้ยหนักอย่างเดียวกันกรรมหนักเหมือนกันนี่แหละกรรมได้รับผลกรรมจริงๆถ้าใครกระทํากรรมอันใดไว้ดีหรือชั่วจะต้องได้รับผลข้องกรรมนั้นๆแน,น,น,น่นอนไม่มีผลไม่ได้ เพราะฉะนั้น mm hmm. พวกเราท่านทั้งหลาย mm hmm. ก็ควรจะสังรวมระวังบาป mm hmm. ไม่ให้เกิดขึ้นทางกาย mm hmm. สังรวมระวังบาป mm hmm. ไม่ให้เกิดขึ้นทางวาจาตั้งกติกำหนดจิตกำหนดใจและเลึกพุทโธไปจะให้จิตของเราสงบเยือกเย็นเป็นสมาธิได้เห็นโทษเห็นภัยในวัฏฏะหมายถึงว่าคนเราถ้าเกิดแล้วเนี่ยที่ไม่แก่ไม่เจ็บไ,ไม่ตายไม่มี mm hmm. ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายด้วยกันหมดทั้งสิน้น เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายเพียรตั้งใจสำรวมระวังบาปไม่ให้บาปมันเกิดขึ้นทางกายไม่ให้บาปเกิดขึ้นทางวาจาไม่ให้บาปเกิดทางจิตทางใจให้มีสติสำรวมระวังระลึกถึงพุทโธพุทโธตอนนั้นไปท่านทั้งหลายปรารถนา มนุษย์สมบัติก็ดีสวรรค์สมบัติก็ดีนิพานสมบัติก็ดีก็จะได้สมที่เราได้ตั้งใจและปรารถนาทุกท่านทุกประการเทินไปแล้ว